มีคนโทรไลน์เข้ามาแล้วไลน์ไม่เด้งเตือนไลน์ไม่แจ้งเตือน มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหา คนที่โทรเข้ามาแล้วไลน์ไม่ยอมโชว์หน้าจอ ไม่ยอมเด้งขึ้นหน้าจอกันดีกว่า ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมไปทำการตรวจเช็คตรวจสอบ หน่วยความจำคงเหลือภายในเครื่องของเราก่อนครับ โดยมากจะมีปัญหาเรื่องหน่วยความจำเต็มครับ step แรกนะท่านผู้ชมนะ ถ้ามันมีข้อความแจ้งเตือนว่าหน่วยความจำของคุณใกล้จะเต็มแล้วอะไรประมาณนี้ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่คลังรูปภาพหรือว่าแอปแกลเลอรี่ของท่านผู้ชมนะ แล้วเข้าไปลบรูปหรือวิดีโอออกซะนะครับ มีรูปหรือวิดีโออะไรในเครื่องเนี่ยลบออกให้หมดเลยท่านผู้ชม แล้วก็ดูว่าหน่วยความจำคงเหลือภายในเครื่องเราเนี่ยลดลงมาหรือว่าเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ให้มันมีเพิ่มขึ้นมาหลักๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ขั้นตอนแรกนะ ขั้นตอนที่2ครับ ปัญหาของเรามันเกิดจากไลน์นะครับ แต่ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากหน่วยความจำอย่างที่คุณหนึ่งบอก เราไปแก้หน่วยความจำก่อนนะครับ ก็คือลบรูปลบวิดีโอออกก่อน แอปอะไรที่ไม่ได้ใช้กดลบออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำแล้ว ยังมีปัญหาอยู่ เรามาดู step ที่ 2 กันต่อเลยครับ step ที่2เนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่ตัวแอป LINE ครับ มาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกันนะครับ ให้เรากดไปที่ LINE ครับ แล้วกดไปที่แถบด้านล่างครับตรงนี้นะฮะ กดไปที่หน้าหลัก แล้วท่านผู้ชมกดไปที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบน หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้นไปครับ ไปหาคำว่าแชท นี่กดไปที่แชทครับ แล้วเลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ ท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าลบข้อมูล กดไปที่ลบข้อมูลครับ แล้วท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ข้อมูลแคชตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าลบ ให้กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวพอ ตรงนี้ถ้ากดลบแล้ว ข้อมูลต่างๆในไลน์เราไม่หายนะครับ สิ่งที่หายไปคือไฟล์ขยะที่มาสะสมอยู่ นี่คือต้นเหตุที่ทำให้การแจ้งเตือนช้า หรือการแจ้งเตือนเนี่ยมันไม่ยอมขึ้นที่หน้าจอนะครับ อันนี้คือ step ที่2นะครับกดลบครับท่านผู้ชม กดลบได้เลยยืนยันลบนะครับ เมื่อลบแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมกดปัดหน้านี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ แล้วเรามาทำ step ที่ 3 กันต่อครับ step ที่ 3 ครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วให้ท่านผู้ชมเลื่อนหาคำว่าแอปครับ เราจะไปหน้าแหล่งรวมแอปครับ กดไปที่แอป แล้วไปหาคำว่า Line นะครับ ในหน้านี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่เจอคำว่า Line ตรงนี้ท่านผู้ชมกดดูทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วท่านผู้ชมกดไปที่แว่นขยายตรงนี้ แล้วพิมพ์คำว่า Line ลงไป ท่านผู้ชมจะเจอ Line ทันทีนะครับ Line นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Line พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับ การแจ้งเตือนกดเข้าไปนะครับ ถ้ามันมีการแจ้งเตือนเปิดอยู่แบบนี้ หรือถ้าไม่เปิดก็ตาม ให้ท่านผู้ชมทำการเปิดซะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเปิดอยู่แล้ว ให้ท่านผู้ชมกดปิดก่อน แล้วกดเปิดใหม่ทีนึงครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนี้กดย้อนกลับไปครับ แล้วให้ท่านผู้ชมไปที่หน้าสิทธิ์ครับ ตัวนี้สิทธิ์กดเข้าไปที่สิทธิ์ครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูในหมวดของมันจะมีอยู่ 2 หมวดท่านผู้ชมมีคำว่าอนุญาต กับไม่อนุญาตเห็นไหมนะครับ ถ้าการแจ้งเตือนท่านผู้ชมเนี่ยมันอยู่ด้านล่างเดี๋ยวคุณหนึ่งทำให้ดูนะพอดีคุณหนึ่ง กดเข้าไปให้มันแจ้งเตือนหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ไม่อนุญาตมันจะอยู่คำว่าการแจ้งเตือนอยู่ข้างล่างเห็นไหมท่านผู้ชม ดังนั้นท่านผู้ชมต้องอนุญาตให้สิทธิ์เขากดเข้าไปครับ แล้วกดเปิดครับแบบนี้ ครับ แล้วกดย้อนกลับไป สิทธิ์ ของแอปเนี่ย คำว่าอนุญาตการแจ้งเตือนจะอยู่ด้านบนท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมอันนี้พอดีมันมีอีกจุดหนึ่งคำว่าไม่อนุญาตเนี่ยคือตำแหน่ง อันนี้สำคัญมาก เวลาที่เราส่งพิกัดสถานที่ในไลน์เราให้กับเพื่อนเราเนี่ยมันจะไม่ตรงไม่แม่น เพราะสาเหตุเรายังไม่อนุญาตนะครับ ดังนั้นให้เรากดเข้าไปที่ตำแหน่งครับ แล้วกดอนุญาตมีการใช้แอปเท่านั้นแบบนี้ แล้วก็กดย้อนกลับไป นะครับ ดังนั้นคำว่าไม่อนุญาตมันจะไม่มีใด ๆ เลยแบบนี้ ดังนั้นเราจะต้องให้อนุญาตให้หมดก่อนแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการทำให้มันการแจ้งเตือนนะครับ นี่คือ step ที่3นะครับ พอหลังจากที่เราทำ3เสร็จปุ๊บนะครับ ครบแบบนี้แล้วปัดทั้งหมดออกไปครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับ ไปที่ตัว Store หรือ Play Store ของเรานั่นเองครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วแตะไปที่รูปแว่นขยายครับคำว่าค้นหาตรงนี้ฮะ แล้วท่านผู้ชมพิมพ์ลงไปในช่องค้นหาครับ Line LINE นะครับ แล้วกดค้นหาครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ Line ของท่านผู้ชมเนี่ยมันมีคำว่าอัปเดตไหม ถ้ามีคำว่าอัปเดตกดอัปเดตได้เลยครับท่านผู้ชม แต่ถ้ามันมีคำว่าเปิดแสดงว่าเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็ปัดหน้านี้ออกไปได้เลยแค่นี้ไลน์ของเราก็กลับมาเด้งแจ้งเตือนแล้ว แถมยังทำให้ไลน์ของเรารวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นด้วย ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับ kru1sondee